สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ว่าจะทำตั้งนานแล้วนะคะ ก็ลืมนะคะ วันนี้คิดได้ก็เลย มาทำคลิปนี้ให้ดูนะคะ ก็เกิดจากว่าคนปลูกองุ่นมือใหม่ใช่ไหมคะ ก็มักจะสงสัยว่าดอกองุ่นจะเกิดที่ตรงไหนนะคะ ซึ่งคำถามนี้ก็มีคนเคยตอบว่าเกิดตรงฝั่งนี้นะคะ ซึ่งถามว่าผิดไหม ก็ไม่ได้ผิดซะทีเดียวนะคะ แล้วก็มีคนมาตอบว่าเกิดตรง ตาตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถูกค่ะ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้เข้าใจนะคะ ก็คือว่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เวลาดอกองุ่นเขาเกิดนะคะ เราจะเห็นไหม ว่ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับใบนะคะ ซึ่งตามที่ คนแรกบอกว่าเกิดตรงเมื่อกี้นะคะ ก็ถูกนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ดอกองุ่นเขาเกิดอย่างนี้ค่ะ เขาจะเกิด ยอดขึ้นมาตรงนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าตาดอกนะคะ ยอดจะเกิดที่ตรงนี้ เวลาออกยอดขึ้นมานะคะ ยอดก็จะยาวๆแบบนี้นะคะ ยาวออกมาแบบนี้ ซึ่งระหว่างที่เกิดยอดยาวแบบนี้ ก็จะออกดอกขึ้นมาด้วยนะคะ ซึ่งสังเกตเห็นไหมว่ามีหนวดอยู่ตรงนั้นนะคะ หนวดยาวๆตรงนั้นนะคะ ปกติฝั่งตรงข้ามใบจะเป็นหนวดนะคะ แต่ว่าเมื่อเป็นดอก ฝั่งตรงข้าม จากหนวดก็เลยกลายเป็นดอกค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ก็ สรุปอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นเป็นกิ่งยาวๆแบบนี้ และมี ตาดอกตรงนี้นะคะ ถามว่าอยู่ดีๆ เขาจะออกดอกงอกมาตรงนี้ไหม ไม่งอกนะคะ แต่ที่เห็นว่าอยู่ฝั่งตรงข้าม เพราะเกิดจากตาดอกตรงนี้ งอกออกมาเป็นยอด พร้อมกับช่อดอกค่ะ ซึ่งก็จะเป็นช่อดอกแบบที่เห็น อย่างนี้ นะคะ มันก็เลยไปอยู่ตรงข้ามแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ